ขอบคุณฟ้าและสวรรค์ที่ให้เราได้มารักกัน แต่งเติมชีวิตของฉันเติมฝันให้เต็มหัวใจ ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เธอมั่นใจ ด้วยศักดิ์ศรีของฉันจนตายให้เธอมั่นใจได้เลย
อ่ะเข้าไปเลย
ผู้หญิงคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ
อ่ะเลย อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเร็วเข้าไป
จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน
ได้แล้วถ่ายแล้ว เป็นวิดีโอด้วย
จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอ รักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ
อ่ะ
ลำไยส่วนคุณย่า
พี่ เจี๊ยบหันมา เป็นวิดีโอไปด้วยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วย
อืม
นี่
เอากล้องหน้าพี่
หน้าใหญ่อีกแล้วลำดวน
เออสวยนะพี่ ลำดวนยืนหน้ามาข้างในหน่อยสิคะ
โอ้ยอ้วน
พอแล้วเอาแค่ครึ่งเดียวเขาบอก เขารู้มุม
แต่กล้องย่าเมื่อวานย่ายังไม่ได้ส่ง
อืม
จะถ่ายบ้านนี้หน่อยดิ
ให้หนูนะ ย่ายังไม่ส่งเขื่อนแม่เมื่อวานเยอะมากเลยที่กล้องย่าแล้วย่ายังไม่ถ่าย
มาฝั่งนี้
นี่บ้านเรือนรับรอง
พี่หมวยมาใกล้พี่หมวยพี่มาใกล้ใกล้ย่ามาแบบ พี่หมวยค่ะพี่หมวยมาตอนพี่หมวยมาใกล้ย่ามา
เฮ้ยลำดวนก็อยากมีโมเมนต์ว่ะ
อีกแล้วลำไยอีกแล้ว
ลำไยแล้ว
เอาอะไรมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ดีนะกระท้อนแล้วไหมเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะ
เออกันต้อง
ตรงนั้นมีอะไรมีกระท้อนไหมอ่ะ
ไม่แม่มีกระท้อนเดี๋ยวแม่
อ่ะแม่บอกต้องมีคอนเทนต์หน่อย
น้องมีไหมอ่ะผักกูดไปหมด